เมื่อทหารนักรบจะแต่งงานมีพิธีกันในโบสถ์และเมื่อประกอบพิธีเสร็จแล้วก็จะเดินลอดไม้กางเขนตามหลักศาสนาคริสต์ซึ่งก็คือกระบี่ที่เหล่าทหารมีประจำตัวนั่นเองแต่ภายในโบสถ์ไม่สามารถชักกระบี่ออกมาได้เช่นเดียวกับในศาสนาพุทธที่เราไม่สามารถชักอาวุธหรือนำอาวุธเข้ามาในเขตพัทธสีมาได้เช่นกันดังนั้นเขาจึงมาชักกระบี่หรือไม้กางเขนประจำตัวกันภายนอกโบสถ์และทั้งคู่เดินลอดไม้กางเขนเพื่อความเป็นสิริมงคลซึ่งพิธีลอดซุ้มกระบี่ก็ได้ประยุกต์มาจากพิธีนี้นี่เอง และอีกในหนึ่งก็เป็นประตูการเข้าสู่ครอบครัวของนักรบนั่นเอง ประตูครอบครัวทหารเรือขอเปิดต้อนรับคุณนภาพรณบัดนี้